ความรักของคนบ้า บทที่ 6 เปิดใจ ตึกใหญ่หลังนั้นเป็นเรือนคนไข้พิเศษหญิง ผมไม่สนใจเสียงร้องห้ามของเจ้าหน้าที่ผู้ยืนรักษาการ วิ่งฝ่าเข้าไปดุจพายุ ตรงไปยังชั้นสอง สายตามองหาหมายเลขหน้าห้องที่ต้นมะขามหนุ่มบอกเอาไว้ พอดีมองเห็นห้องซ้ายมือของทางเดิน มีแพทย์และพยาบาลอยู่หน้าห้องสี่ห้าคน ผมรีบพุ่งเข้าไปในห้องอย่างไม่สนใจใคร นั่นไง จริงอย่างต้นมะขามบอกไว้ ปอยกำลังดิ้นรนให้พ้นจากการจับยึดเหนี่ยวรั้งของพวกนางพยาบาลสองคน กำลังกดเธอให้นอนลงบนเตียง พวกแพทย์หลายคนยืนคุมเชิงอยู่ มีสีหน้าท่าทางเรียบเฉยเหมือนไร้ชีวิตจิตใจ มือของพวกเขาล้วงเข้าไปในอกเสื้อ ท่าทางเหมือนพวกมือปืนนักฆ่าผู้ชำนาญ ไม่ต้องทายก็รู้ว่ามีเข็มฉีดยาอยู่ข้างใน และพร้อมจะดึงออกมาได้ทุกขณะ พวกเขาเป็นจิตแพทย์มืออาชีพ ผ่านการฝึกปรือมาจนช่ำชองเหนือแพทย์ทั่วไป สามารถชักเข็มฉีดยาออกมาปักลงบนร่างคนไข้ได้อย่างรวดเร็วแม่นยำปานประกายไฟ ปักร้อยครั้งถูกคนไข้ร้อยครา ผมจะไม่แปลกใจเลย ถ้าพวกหมอดึงกระบอกเข็มฉีดยาออกมาด้วยมือทั้งสองข้าง หมุนตัวสวยงาม พร้อมกับมีฝูงนกพิราบ บินตัดกลุ่มควันเปลวไฟอยู่ด้านหลัง อยู่นิ่งๆนะคะคุณปอย นางพยาบาลคนหนึ่งบอก เช้านี้ฝนทำท่าจะตก เดี๋ยวคุณไม่สบาย พวกเราจะถูกตำหนิว่าเอานะคะ นางพยาบาลแต่ละคนผ่านการฝึกในด้านการจับล็อกคนไข้มาเป็นอย่างดี แต่คนถูกล็อกดูเหมือนจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้น สายตาของปอยว่างเปล่า ในขณะออกแรงดิ้นรน จนพวกนางพยาบาลหัวทิ่มหัวตำ นายแพทย์สองคนสบตากัน จากนั้นค่อยย่างสามขุมเข้าไปอย่างระมัดระวังแบบมืออาชีพ เมื่อเห็นทีท่าเรื่องจะไม่สงบลงง่ายๆ มือพวกเขายังอยู่ในอกเสื้อ พร้อมจะดึงกระบอกเข็มฉีดยาออกมาได้ทุกวินาที พวกเขามัวแต่สนใจผู้ซึ่งกำลังจะตกเป็นเหยื่อเข็ม ไม่ทันสนใจใครบางคน โถมมาจากด้านข้าง ผลักพวกเขาเซถลาล้มลงไปคนละทิศคนละทาง พวกคุณจะทำบ้าอะไร จะฆ่าเธอเหรอ ผมตวาดสุดเสียง มือคว้าเก้าอี้ตัวเล็กๆในห้องยกขึ้นสูง ทำท่าขู่จะตีใส่พวกนางพยาบาล ได้ผลเกินคาด นางพยาบาลทั้งสองพากันร้องเสียงหลง วางมือออกจากการยื้อยุด เผ่นไปยืนมุมห้องอย่างตกใจกลัว แค่เธอจะลงไปเดินเล่น ทำไมต้องห้ามต้องขัดขวางเธอด้วย พวกคุณไม่เข้าใจคนไข้ของคุณเลยหรือไง นายแพทย์คนหนึ่งยันตัวขึ้นมาจากพื้นอย่างแช่มช้าระมัดระวัง มือข้างหนึ่งยังอยู่ในอกเสื้อตลอดเวลา พร้อมจะตวัดมือออกมาได้ทุกเมื่อ เขาหันมามองหน้าด้วยสายตาเย็นชา คุณทำแบบนี้ สงสัยเราต้องส่งคุณเข้าห้องสงบจิตเสียแล้ว อาการคุณกำเริบมากกว่าที่คิด และจัดเป็นคนไข้อันตรายแล้ว รู้ตัวไหม ห้องสงบจิตก็คือห้องขังเดี่ยวนั่นเอง กับการมอมเมาด้วยยากล่อมประสาท เคยเห็นหลายคนถูกส่งเข้าไป และตอนกลับออกมา ดูท่าทางแย่กว่าเก่าเสียอีก กำเริบบ้าบออะไรกัน พวกคุณต่างหากควรเข้าไปอยู่ในห้องนั้นเสียบ้าง นี่มันคุกหรือสถานบำบัดกันแน่ วางเก้าอี้ลงซะ เสียงของหมอเฉียบขาด ใบหน้าเอาจริงเอาจัง แต่แล้วก็พลันมีสีหน้าตกใจ ก้มลงมองอกเสื้อตัวเอง แล้วค่อยดึงมือข้างขวาออกมา กระบอกเข็มฉีดยานั่นเอง แต่ไม่มียาเหลืออยู่เลย คงเป็นเพราะตอนล้มลงเมื่อครู่ เข็มฉีดยาบังเอิญปักเข้าให้ นี่ล่ะ กรรมสนองกรรมล่ะ ผมแค่นหัวเราะอย่างสมน้ำหน้า แพทย์หนุ่มผู้โชคร้าย หันไปมองพวกพยาบาลด้วยความมึนงง เดินเซไปหาสองสามก้าว ท่าทางเหมือนเกิดอาการเหนื่อยอ่อนอย่างรวดเร็ว มือยื่นออกไปเบื้องหน้าเหมือนร้องขออะไรบางอย่าง พวกคุณเอายาแก้มาหรือเปล่า ถามตะกุกตะกัก ลมหายใจขาดเป็นห้วง นางพยาบาลพากันมองแล้วส่ายหน้า นายแพทย์หนุ่มหน้าซีดเผือด ก้าวต่อไปอีกสามสี่ก้าว แล้วทรุดลงนั่งพิงผนังหลับไปอย่างหมดสภาพ ฤทธิ์ยาทำงานอย่างรวดเร็วและรุนแรง ลากเขาสู่ห้วงแห่งการหลับลึก หมอหลายคนเข้ามาสมทบในห้อง และมีท่าทางจะเข้ามาเล่นงานผมทันทีถ้ามีโอกาส แต่เก้าอี้ในมือเป็นเครื่องมือป้องกันตัวเป็นอย่างดี พวกคุณทำอะไรลงไป ผมต่อว่าด้วยเสียงอันดัง และสั่นไปด้วยความรู้สึก เธอก็แค่ต้องการลงไปเดินเล่นนั่งเล่นข้างล่างเท่านั้น เธอไม่ได้ก่ออาชญากรรมรุนแรง ถึงขั้นต้องล้อมจับเหมือนจับผู้ร้าย ผิดมากมายนักหรือไง แต่ฝนกำลังจะตก นางพยาบาลคนหนึ่งตอบด้วยเสียงเหมือนไม่แน่ใจ ฝนจะตก ผมย้อนคำแล้วหัวเราะใส่หน้า ต่อให้ตกลงมาจริง ยังมีทางหลบฝน เธอเป็นคนไม่ใช่กระดาษ ถูกน้ำฝนจะได้เปื่อยยุ่ย คนเรามีเท้าวิ่งหลบฝนได้ และ ยังไม่ทันจะพูดจบ พวกแพทย์พยาบาล รวมทั้งเจ้าหน้าที่ประจำตึก ต่างก็มีสีหน้าแปลกพิกล แบบบรรยายยากโดยไม่ได้นัดหมาย เวลาเหมือนหยุดเดินไปชั่วขณะ ปอยนางฟ้าในดวงใจของผม กลับสงบลงอย่างไม่น่าเชื่อ นั่งลงบนเตียงมองตรงไปอย่างไร้จุดหมาย มีเสียงแผ่วเบาดังออกมาจากปาก แมวดำตอนจบ คุณพระช่วย ในที่สุดผมก็ได้ยินเสียงของปอยเป็นครั้งแรก และสิ่งสำคัญคือ ความพยายามของผมหลายเดือนผ่านมาไม่สูญเปล่า แม้ว่าเธอจะนิ่งเงียบตลอดเวลา แต่เสียงของผมน่าจะดังทะลุเข้าไปในจิตใจ ความจริงวันนี้เป็นเพราะเธออยากฟังตอนจบนั่นเอง ถึงพยายามดิ้นรนไปยังลานดงสนให้ได้ เสียงหลายคนร้องอย่างแปลกใจตื่นเต้น เพราะเป็นที่รู้กันดีว่า ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เธอไม่เคยพูดแม้สักคำเดียว ราวกับอยู่ในโลกของตัวเอง ไม่รับรู้ต่อการมีตัวตนของผู้อื่น และปอยคงได้ยินเสียงของผม จึงได้สงบลงอย่างน่าประหลาด คำพูดเพียงประโยคเดียว ทำให้เกิดขวัญและกำลังใจขึ้นมาอย่างมหาศาล ความปลาบปลื้มตื้นตันใจ ทำให้น้ำตาคลอ แล้วหลั่งไหลอย่างไม่อายใคร และไม่มีอะไรจะอายอยู่แล้ว กับสถานที่ถูกปกติแบบนี้ ในที่สุดประตูใจของเธอก็เปิดออกจนได้ เวลานั้นทุกคนไม่มีใครเคลื่อนไหว เพราะคงตั้งสติไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของปอย ผมวางเก้าอี้ลง นั่งคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ พยายามสะกดอารมณ์อันพลุ่งพล่าน แตะมือเธอแผ่วเบา มองหน้าและถามช้าๆ คุณปอย อยากฟังตอนจบเรื่องผมเล่าใช่ไหม เธอนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง และในที่สุดก็พยักหน้า เอ่ยแผ่วเบา แต่กังวานไปทั่วโสตประสาท ปอยอยากฟัง ชัดเลย ในที่สุดเธอก็พูดออกมาได้ ปอย คุณพูดกับผมแล้ว ผมร้องสุดเสียง หัวเราะออกมาทั้งที่น้ำตากำลังไหลพราก อย่างปลาบปลื้มดีใจสุดแสน ก่อนหันไปหัวเราะใส่หน้าพวกหมอและพยาบาล พวกแพทย์และพยาบาลที่รักทั้งหลาย เห็นไหมว่าผมทำให้เธอพูดออกมาได้แล้ว ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าและเข็มฉีดยาบ้าบอคอแตกของพวกคุณก็ได้ เห็นไหม เธอพูดกับผมแล้ว พวกคุณดูไว้เป็นบุญตาซะ เป็นเรื่องทำให้ดีใจสุขใจอย่างบอกไม่ถูก จนอยากจะกระโดดตบบ่าพวกแพทย์ และกระโดดกอดหอมแก้มสาวพยาบาล ให้สะสมกับความปลาบปลื้ม แต่พวกเขาพากันนิ่งอึ้ง หลายคนมีสีหน้าไม่เชื่อและประหลาดใจ ความเชื่อมั่นของพวกเขาเหมือนพังทลายลงในอึดใจเดียว ผมไม่สนใจพวกเขาอีกแล้ว เธออยู่กับผมทั้งคน ทำไมต้องไปสนใจคนอื่น อยากฟังตอนนี้เลยใช่ไหมครับ ปอยส่ายหน้าปฏิเสธกับข้อเสนอ แสดงว่าเธอเข้าใจคำพูดของผม งั้นคุณปอยคงอยากไปข้างล่าง ผมเดาทาง เธอนิ่งเงียบไปพักหนึ่ง ทำเอาใจคอชักไม่ดี ทันใดนั้น ปอยกลับเป็นฝ่ายฉวยข้อมือผมไว้อย่างไม่คาดฝัน แถมเป็นฝ่ายฉุดให้ผมเดินตามไปอีกต่างหาก ท่ามกลางสายตาตื่นตะลึง ราวโดนผีหลอกของพวกแพทย์และพยาบาลบางคน เราไปกัน เธอบอกกับผมโดยไม่สนใจคนอื่นเลยสักนิด ทำเอาหัวใจพองโตจนแทบจะลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ พวกคนที่ยืนดูอยู่ พากันค่อยแยกออกเป็นทาง ในเมื่อเหตุการณ์มันออกมาในรูปแบบนี้ พวกเขาก็ตั้งตัวไม่ถูก นายแพทย์คนที่เสียท่าทำเข็มแทงตัวเอง ถูกนางพยาบาลสองคนหิ้วปีกออกไปแล้ว อีกคนยังยืนสีหน้าเย็นชาไร้ความรู้สึกเหมือนเดิม ความเป็นหมอมืออาชีพทำให้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างธรรมดาสามัญไปหมด แต่ผมรู้ว่าผมชนะพวกเขาแล้ว แต่ในขณะเดินผ่านพวกเขาไปอย่างไม่ระวัง นายแพทย์คนหนึ่งก็เบี่ยงตัวกระชากมือ พร้อมเข็มฉีดยาออกจากอกเสื้ออย่างรวดเร็ว เงื้อขึ้นสูงก่อนที่หลายคนจะตั้งตัว มันเป็นอาการของคนบ้าเท่านั้นล่ะ เขาคำราม แต่ในจังหวะเข็มฉีดยาแทงลงมา ใครคนหนึ่งก็กระชากบ่าคุณหมออย่างแรง จนมือเข็มไร้เงาเซเสียหลัก ผวาหมุนออกไปด้านข้าง ปลายเข็มฉีดยาตวัดเฉียดผ่านผมไปอย่างบุดหวิด เลิกบ้าเสียทีคุณหมอ ปรากฏว่าคนไข้หญิงคนหนึ่ง บังเอิญออกมายืนดูเหตุการณ์อยู่ข้างคุณหมอพอดี เธอเป็นคนช่วยผมให้พ้นจากวิถีเข็มฉีดยาอย่างไม่คาดฝัน และผลักหมอไปกระแทกผนังด้วยพละกำลังของคนบ้า เข็มฉีดยาหลุดมือลงพื้นแตกกระจาย คุณหมอมองหน้าคนไข้อย่างไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ ความจริงเขายังสามารถลุกขึ้นได้ แต่เหมือนเขาหมดแรงใจแรงกายไปเสียแล้ว ได้แต่นั่งพิงผนังอย่างหมดอาลัยตายอยาก ดูเหมือนว่าคุณหมอจะแพ้คนบ้าทั้งร่างกายและจิตใจ คุณจะทำบ้าอะไร มันได้ประโยชน์อะไร บ้าชัดๆ คนไข้หญิงย้ำหัวตะปู ว่าพลางก็เดินไปหยิบเศษแก้วแถวนั้น เก็บไปทิ้งลงถังขยะ ด้วยท่าทางรังเกียจขยะแขยง ขณะเดียวกันก็ยังมีแก่ใจ หันมายิ้มให้พวกเรา ไปเถอะพวกคุณ ไม่มีใครขัดขวางแล้วล่ะ ไม่มีใครขัดขวางจริงๆ ขณะเราเดินจูงมือออกไปตามทางเดิน พวกคนไข้หลายห้องคงได้ยินเสียงเอะอะ แต่พวกเขาก็เพียงแต่เปิดประตูออกมา ยืนมองพวกเราอย่างสงบ ไม่มีใครพูดอะไร แต่ในความเงียบนั้น ผมกลับรู้สึกอบอุ่น และเข้าใจอย่างประหลาดในบรรยากาศของคนบ้า เจ้าหน้าที่เฝ้าตึกชั้นล่าง เข้ามาหาขณะเราจะผ่านประตูออกไป ผมมองหน้าอย่างเอาเรื่อง แยกเขี้ยวแบบคนไข้อาการหนัก ผู้กำลังอยากงับคอหอยคนเล่น และในที่สุดเขาก็เปิดทางอย่างฉลาดพอ จะไม่ตอแยกับคนบ้าท่าทางกำเริบเกินพิกัด สายลมยามเช้า แม้ว่าฟ้ามืดมัว แต่ยังคงเย็นฉ่ำ จากประสบการณ์ยาวนาน ทำให้พอเดาได้ว่า ฝนคงไม่ตกลงมาในเวลานี้แน่นอน อย่างน้อยพวกกุหลาบก็รับรองแล้ว ผมมองหน้าเธอเงียบๆด้านข้าง ดูเส้นผมใยไหมเล่นลมคลอเคลียแก้ม ช่างเป็นเส้นโค้งเส้นสีแสงงดงาม ขณะผ่านต้นมะขาม ดูเหมือนว่าเขาจะแกว่งไกวกิ่งก้านไปตามกระแสลมอย่างยินดีปรีดา ขามขอบใจมากนะครับ ผมบอกกับเขาอย่างสำนึกในไมตรีจิต ซึ่งมีต่อกันอย่างดีเสมอมา ถ้าคุณไม่บอกไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ยินดีด้วยนะครับ แหมผมละอิจฉาคุณจัง คุณปอยน่ารักจริงๆ ไม่แพ้ต้นมะขามสาวแถวริมรั้วด้านหลังนี่เลย ผมยิ้มด้วยรู้ว่าต้นอย่างเขาไม่มีจิตใจอิจฉาริษยาใครหรอก หากเพียงแหย่ยั่วเย้าไปอย่างนั้นเอง มากันแล้ว กุหลาบสาวพากันร้องทักเสียงแจ๋วระรื่น พวกเธอคงรอคอยฟังข่าวอย่างตั้งอกตั้งใจ จับมือกันมาด้วย กิ้วกิ้ว ว้าย คู่รักคู่รส ได้ทีแล้วต่างพากันกระเซ้าเย้าแหย่อย่างมีความสุขสนุกสนาน บรรดากุหลาบน่ารักมักจะอารมณ์ดีอยู่เสมอ ถึงจะผลัดเปลี่ยนล้มหายตายจากไปบ้าง ก็ยังสืบทอดหมุนเวียน ความมีชีวิตชีวาสดใสงดงามไว้ทุกรุ่น แม้แต่ต้นสนเงียบขรึมยังทำท่าเหมือนจะยิ้ม พวกต้นสนพูดน้อยมาก แต่รู้สึกว่าต้นสนแถวนี้จะใจดีเป็นพิเศษ ยอมให้พืชหลายอย่างขึ้นอยู่ใกล้ได้ อย่างไม่รังเกียจรังงอน กลัวแต่ว่าวันหนึ่ง อาจมีคนฉุกใจคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ พวกเขาจะถูกหาว่าเป็นต้นไม้บ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันผิดปกติวิสัย มีอย่างที่ไหน ต้นสนยอมให้พืชชนิดอื่นขึ้นใต้ร่มเงาเต็มไปหมด นั่งแล้ว แน่ นั่งใกล้กันด้วย จับมือไม่ปล่อยเลย โรสและโรซี่ยังส่งเสียงต่อไปไม่หยุด ผมสะดุ้งเฮือก มองมือตัวเอง ตอนแรกเธอจับข้อมือผม เดินลงมาจากตึก ตอนนี้ทำไมกลายเป็นผมจับมือเธอไปได้ มันน่าสงสัย แต่ยังหาคำอธิบายชัดเจนไม่ได้ เลยทำให้ต้องรีบปล่อยมือของปอยไป ด้วยความเขินอายปนเสียดาย แกล้งปั้นหน้าพลางบอกเสียงดุ พูดมาก เดี๋ยวก็ถอนทิ้งซะหรอก จ้างก็ไม่กลัว ถอนก็ถอนไปสิ เกิดใหม่ได้ เอาเข้าไป ผมนึกอย่างอ่อนใจ เราคบกันมานานจนรู้นิสัยกัน ทำให้การขู่ไม่ได้ผล แต่ก็ยังดีเป็นการแก้เขินอายอย่างหนึ่ง จะฟังแมวดำตอนจบ เธอพูดเสียงแผ่วเบา แม้ว่าสายตาเธอยังมองไปข้างหน้าแบบไร้จุดหมาย แต่ถึงสายตาเธอจะไม่มอง ก็รู้ว่าเรามองและเข้าใจกันด้วยใจ โดยไม่ต้องผ่านโสตประสาทภายนอกให้บิดเบือนคลาดเคลื่อน แต่ว่าหนังสือแมวดำหายไปเสียแล้ว หายไปพร้อมกับตอนจบที่เธอกำลังตั้งใจรอฟังอยู่อย่างใจจดใจจ่อ ทำอย่างไรดี บรรดาเหล่ากุหลาบสาว เหมือนเอียงดอกเอียงใบเตรียมฟังอย่างตั้งใจ พากันสงบปากสงบเสียงลง ปอยนั่งรออย่างตั้งใจเช่นกัน ภายใต้ท่าทางสงบเงียบ วินาทีนั้นเหมือนบรรยากาศมืดมิดโดยกระทันหัน หนังสือแมวดำก็ไม่อยู่เสียแล้ว หางตามองเห็นนางพยาบาลสองคน ผู้เคยติดตามคอยดูแลปอย กำลังยืนลับๆล่อๆ สังเกตการอยู่หลังสุมทุมพุ่มไม้ ไม่ได้เดินไปนั่งคุยกัน อย่างควรเป็นไปตามปกติ ทำตัวยังกับกองโจร เหตุการณ์บนอาคารเมื่อครู่ทำให้พวกเธออาจวางตัวไม่ถูก คนไข้คุ้นหน้าคุ้นตาหลายคน เริ่มเดินมานั่งล้อมวงเตรียมตัวฟังอย่างตั้งใจ แสดงว่าบ้าอย่างไร ความจำยังคงทำงาน พวกเขาอยากฟังเรื่องเล่าเหมือนกัน ลูกค้ามากขนาดนี้ทำอย่างไรดี ความคิดบางอย่างสว่างวาบขึ้นในความคิด ประหนึ่งสายฟ้าแลบแทรกตัวออกมาตามมวลหมู่เมฆ ยามฟ้าคะนองฝน ทำไมต้องกังวลใจด้วย ในเมื่อผมกุมชะตากรรมของตอนจบไว้แล้วในมือ